ถ้าใครไม่เชื่อคำว่าแบ็คเนี่ย คุณลงไป คุณไปทำอะไรก็ได้ครับ คุณอยู่ในพศนี้เนี่ยนะครับ คุณต้องรู้ครับและคุณต้องยอมรับตัวเองด้วยนะ ต้องมองตัวเองประเมินตัวเองยอมรับตัวเองครับ ถ้าคุณจะสู้คดีนี้คุณต้องยอมรับตัวเองประเมินตัวเองแล้วก็รู้จัก ถ่อมตน เพราะคุณกำลังเจอเหมือนคุณอยู่ใต้เขื่อนนะครับ เข้าใจนะฮะ คุณอยู่ใต้เขื่อนครับเหมือนคุณมีกำแพงอยู่ใต้เขื่อน แล้วเขื่อนมันพังนะฮะ คุณคิดว่าพลังน้ำเนี่ยทำลายล้างเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนครับ พอมองออกนะฮะ แค่แม่น้ำตั้งห้าไม่พอครับในเรื่องนี้ในการจะ ทำการต่อสู้ครั้งนี้ครับ มันเหมือนเขื่อนทั้งเขื่อนพังแล้วก็ ทีมทนายกับลุงพลเนี่ย เป็น สถานที่หนึ่งอยู่ใต้เขื่อนครับ คุณก็คิดเอาแล้วกัน คุณจะยืนอยู่ได้ยังไง คำว่าบริสุทธิ์ คำว่าบริสุทธิ์ผุดผ่องเนี่ย เชื่อกันในความบริสุทธิ์ครับ แต่เขาจะเล่นงานเนี่ยมันเป็นแม่น้ำจากเขื่อนครับ โอเคนะพูดมันจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับมันจะเปรียบเทียบได้ง่ายๆดังนั้นต้องรู้จักตัวเองครับ บางครั้งสามารถอ่านเกมตัวเองได้ด้วยว่า จะไปขนาดไหนจะไปได้ขนาดไหนสมมตินะฮะ นะฮะ เพราะว่าถ้าเราไม่คิดอย่างนี้จริงๆเนี่ย เราก็จะคิดแต่ว่า คนของเราบริสุทธิ์พ.ศ. 2564เนี่ย การยังยืนหยัดความบริสุทธิ์ใต้เขื่อนที่พังทลายเนี่ย มันจะพอต้านได้ไหม มันจะพอต้านได้ไหม นะครับ เอาละนะครับ มันมีสองทางผมเคยพูดแล้วครับคดีนี้ครับมีสองทางครับตอนนี้นะ ก็คือแพ้กับ ยกฟ้องฮะ ก็มีเท่านี้ ไม่ <laughs> รู้จะพูดยังไง แพ้กับลบ ยกฟ้องนะ แน่นอนครับทีมทนายก็ต้องสู้ ต่อไป เพื่อให้ถูกยกฟ้องหักล้างการกล่าวหาทั้งหมดหักล้างหลักฐานหมดที่ฝั่งโน้นมีฮะ มีแว่วๆว่าฝั่งนู้นเขาสามารถสร้าง DNA ได้ครบแล้ว เขาเรียกว่าเขามีหลักฐานเด็ดเขาบอกว่าสร้าง DNA ได้ครบแล้วว่างั้นอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ได้ยินมาสร้าง DNA ได้ครบแล้ว พวกเราก็เลยเคยพูดไปก่อนนี้ว่าโอ้ย ทำไมไม่จับลุงพลตั้งแต่ ก่อนสิ้นปี ถ้ามีหลักฐานเด็ดคือ DNA นะทำไมไม่จับก่อนสิ้นปี ผมก็ไม่รู้ว่ามัน ถ้ามี DNA จะมีมาทางไหนพวกเราไม่รู้หรอกครับ พวกเราไม่รู้ครับ นะ ดังนั้นก็ คนที่เอาใจช่วยลุงพลก็เนี่ยครับต้องเอาใจช่วยทีมทนายครับ ก็ไม่รู้จะพูดมุมไหนครับต้องบอกสู้ๆครับ นะครับ เมื่อมาถึงครั้งนี้แล้วครับมันก็เหลือสภาพแบบนี้ก็ต้องสู้ๆครับ สู้ๆไม่รู้ทั้งมีคดีหมั่นไส้ทั้งมีคดีอริทั้งมีความอะไรปนกันไปหมด ผมกลัวว่าความถูกต้อง ของลุงพลหรือความบริสุทธิ์เนี่ยมันจะต้าน กับ สภาวะคล้ายๆเจอเขื่อนพังไหม คล้ายๆเจอเขื่อนพังไหม คุณก็คิดเลยครับว่าชาวบ้านคนหนึ่งครับ นี่มันเป็นคดีประวัติศาสตร์เป็นคดีระดับประเทศ มันทำได้ยังไงมันเกิดขึ้นได้ยังไง และผมก็ย้ำอีกครั้งว่าลุงพลป้าแตนเนี่ย มีจิตใจขนาดนั้นมีสภาวะขนาดนั้นไม่มีประวัติศาสตร์ด่างพร้อยเกิดขึ้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยนี่คุณจะมาให้เขา เป็นคนฆ่าเด็ก โดยไม่มีต้นสายปลายเหตุโดยไม่มีประวัติการเคยกระทำความผิดใดๆ ทางความรุนแรง แล้วคุณจะให้เขามาร่วมกันฆ่าเด็ก ในอายุประมาณนี้แหละครับ นะครับก็ลองให้คิดเนาะนะครับ นะสบายใจ ต่อมาก็เรามานึกถึงภาพน่ารักน่ารักรูปหล่อรูปเท่ ของคนที่เรา นะครับ ชื่นชอบและเอาใจช่วยด้วยพลังเมตตา เรารักลุงพลด้วยความเมตตานะครับ และก็กรุณาและก็มุทิตา นะครับ ผมเชื่อว่าคนชื่อลุงพลป้าแตนตอนนี้ต่อให้เป็นครอบครัวคนอื่นแล้วเขาเจอแบบนี้ท่านก็จะไปอยู่สถานะแบบเดิม ท่านก็จะมองคนแบบอุเบกขาครับ นะครับ ท่านไม่ได้เจาะจงหรอกครับว่าต้องเป็นลุงพลเพราะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นโดยประหลาดๆนะครับ นะ เมื่อใดที่เราเห็นลุงพลมีความสุขป้าแตนมีความสุข ครอบครัวมีความสุขท่านดีใจใช่ไหมท่านมีความสุข เขาเรียกว่ามุทิตาครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสมองแล้วเรามีความสุขที่มุมปากมัน มีความสุขถ้าเราเห็นคนที่เราเอาใจช่วยมีความสุขเห็นไหมครับ มันมีแต่เมตตากรุณา มุทิตา อุเบกขา นะครับ เรื่องนี้ มันก็จะต่างจากคนที่เห็นลุงพลเมื่อไหร่ก็อิจฉานั่นแหละครับคือคน เห็นลุงพลเมื่อไหร่ก็อิจฉาอิจฉา อิจฉาตาร้อนนะฮะถ้าอย่างนี้ปุ๊บนั่นแหละครับคือ ฝ่ายไม่รักลุงพลก็มีแค่นั้นครับ ไม่ได้ฝ่ายลุงพลก็มีแค่นั้นครับ ถ้าคุณ FC ลุงพล ยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลเนี่ยไม่มีใครไปอิจฉาเพราะคุณมาด้วยความเมตตา จำสำรวจตัวเองได้ครับ ท่านสำรวจตัวเองได้ครับ ว่าจิตใจท่าน เวลาดูเรื่องนี้จิตใจท่านลองสังเกตตัวเองนะว่าจิตใจของคุณ มันรู้สึกมีอารมณ์ใดเกิดขึ้น ผมอยากให้ สามารถสังเกตจิตตัวเองได้ก็เรียกดูจิตนะ อาจจะเป็นความสูงหน่อยนะฮะ เห็นจิตตัวเองเห็นความคิดตัวเองอ่ะ คือเป็นช่วงที่มีสติที่ดีมาก ฉันกำลังโกรธอยู่ใช่ไหม ฉันกำลังโมโหอยู่ใช่ไหม นี่กำลังอิจฉาก็อยู่ใช่ไหมอ่ะลองถามตัวเองนะครับก็เท่ากับดูรู้จิตตัวเองนะครับ นะครับ ขอบคุณเสน่ห์นะครับ ทนายเก็บหลักฐานไว้หมดแล้วเก่าๆไว้หมดแล้วนะฮะ นะครับก็มันมีอย่างเดียวเนาะเราก็เหลือแต่ทีมทนายเนี่ยครับ เพราะว่าเราคิดว่า ช่องแคบๆก่อนที่จะมีการฟ้องเนี่ยน่าจะมีอาจจะมีอะไรไม่แน่นอนมันก็หมดแล้วครับก็คือ เป็นไปตามขั้นตอนหมดแล้วไง ทีนี้ก็เหลือแต่ทีมทนายอ้อยต้อยนะครับ ลุงพลก็ฝากชีวิตอยู่กับทีมทนายเนี่ยครับลุงพลป้าแตนครับก็ฝากชีวิตกับทีมทนาย ดังนั้นพวกเราก็เป็นแค่ คนส่งความรัก คนฝากความรัก คนฝากความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับนะครับ เราก็ได้แต่ห่วงแต่อะไรเนาะนะครับ นะครับเหมือนคุณเล้งว่านะพูดอะไรได้หมดครับยกเว้นแรงจูงใจหาไม่ได้ คุณเล้งพูดถูกครับ แรงจูงใจฮะ แต่เมื่อเขาเห็นแนวทางว่าเขาไม่เอาแรงจูงใจครับคดีนี้ไม่เอาแรงจูงใจครับ เพราะเขา ไปอ้างผลคือเด็กตายครับแรงจูงใจคุณไม่ต้อง คุณอะไรก็ได้เอาประมาณนี้แหละครับ ก็เลยไปในทางนี้ครับคือไม่เอาแล้วแรงจูงใจ แต่ถ้าไปต่อสู้ ก็ต้องเล่นแรงจูงใจให้เยอะๆครับ อันไหนที่เขาไม่มีให้เล่นมากๆก็คือแรงจูงใจ ทางนี้ไม่กล้า นำแรงจูงใจมาไว้ครับเพราะว่า เขาใช้คำว่า เล็งเห็นผลครับ เขาใช้ อันนี้ต่อสู้ว่าเจตนาเล็งเห็นผล เพื่อจะหลีกเลี่ยงคำว่าแรงจูงใจครับ เป็นเจตนาอะไรที่ เป็นเจตนาที่ ไม่ตรงครับเป็นเจตนาโดยอ้อมครับ ต้องให้ทราบนะครับ เขาไม่เล่นแรงจูงใจครับเพราะเขาไม่รู้ว่าแรงจูงใจในคดีนี้คืออะไรครับแต่เขาเล่น เจตนาเล็งเห็นผลครับ ย่อมเล็งเห็นผลนะครับ เป็นเจตนาโดยอ้อม เขา ฟังให้ดีนะครับเขาใช้ เทคนิคอย่างนี้ใส่ลุงพลครับ เจตนาเล็งเห็นผลคือคล้ายๆว่าคนจะยิงนก แต่พอมองเห็นไกลๆว่ามันมีเด็กเล่นอยู่ทางนู้นน่ะ กำลังจะยิงอยู่เขาก็นึกได้ว่า แม่ถ้ายิงไปเนี่ย เกิดเหตุผลคนใดแล้วแต่แล้วลูกปืนมันไปโดนเด็กตายอ่ะ แล้วจะทำยังไง เมื่อรู้สำนึกขึ้นอย่างนี้อยู่ แต่ก็ยังยิงนก เขาบอกว่า เล็งเห็นผล เล็งเห็นผลว่า มันสำนึกขึ้นมาพอดีขณะทำเนี่ย ยิงปุ๊บปรากฏว่าเด็กตายเลย เขาก็ถือว่าเป็นเจตนา ดังนั้น คดีนี้เขาไม่ได้ พูด เขาไม่พูดเรื่องแรงจูงใจครับ แต่เขาจะใช้เทคนิค คือเจตนาเล็งเห็นผลนะ ประมาณว่าเอาเด็กไปซ่อน เอาเด็กไปซ่อนไว้ จะยังไงก็แล้วแต่ จะมีแรงจูงใจก็ไม่รู้ล่ะแต่คุณ หยิบเด็กไปแล้วเอาไปซ่อน เขาก็เลยว่า คุณต้องเล็งเห็นผลว่าเอาไปซ่อนแล้วต้องตายอ่ะ แต่คุณยังซ่อนอยู่เขาคิดอย่างนี้ฮะ เขาคิดอย่างนี้ อาจจะนึกสนุกก็ได้นึกสนุก รู้ว่าเอาเด็กไปซ่อนไว้ยังไงก็ต้องตายหรือไอ้แม่เอาไว้ตรงนี้อาจจะตายได้เช่นเอาไปยัดไว้กอไผ่อาจจะตายได้ แล้วก็กลับไปแล้วก็ นำศพนำ ต้องหลีกเลี่ยงคำว่าศพนะ นำร่างนั้นเนี่ยค่อยมาจัดฉากนี่คือเป็นจุดพอยต์นะฮะจุดพอยต์ที่เขามาใช้เรื่องนี้ครับ เขาจึงหลีกเลี่ยงคำว่า แรงจูงใจครับ พอเข้าใจนะฮะ เขาจะเอาจนได้ครับจะเอาลุงพลจนได้ครับเพราะว่า เจตนาเล็งเห็นผลนะฮะ แต่อย่างที่เราว่าตอนแรก ที่น้อง จักรีเขาเอาวิดีโอมา บอกว่า ยื่นฟ้อง3ข้อ แต่หลายเสียงก็บอกว่า4ข้อก็เลยงงนะครับ นะเนี่ยทำไมเขาไม่เล่น แรงจูงใจเพราะว่ามันคิดไม่ออกครับว่า ผู้มีวุฒิภาวะเป็นระดับเป็นผู้ใหญ่ขนาดนั้นน่ะ ผมถามว่าเห็นเด็กเล็กๆเดินมาคุณสามารถเอามือตบคุณสามารถเอาเท้ากระทืบเด็กอย่างนั้นนะฮะมันเป็นไปไม่ได้ แต่เรื่องนี้เขาทำให้ลุงพลทำครับ เขาทำให้ลุงพลทำ นี่ฮะ อันนี้ผมพูดพวกเราพูด ในจุด จินตนาการเริ่มต้นนะครับ ซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องภายในมันจินตนาการเริ่มต้นมันยังเป็นเรื่อง ปฐมภูมิอยู่ทางข้อมูลนะฮะ นะครับ เพราะเราก็ได้มั่นเราก็มั่นใจว่า ไง FC ลุงพลทั้งโลกเนี่ย FC ลุงพลทั้งมีทั่วไปในทั้งโลกเนี่ยนะ ต่างก็มองเห็นจุดที่บอกว่าไม่ใช่ลุงพล แต่ขอโทษครับ เขาไม่ฟังพวกคุณครับ รู้ยังว่าเขาไม่ฟังพวกคุณ พวกเราพูดไปเขาไม่ฟังหรอกครับ ขนาดสามบ้าน พูด ยังไม่มีผลครับ สามบ้านพูดยังไม่มีผลใดๆครับ แล้วพวกเราพูดมันจะมีผลได้ไง มีคนเดียวพูดที่มีผลครับ นอกนั้นพูดไม่มีผลครับ นะครับ นะครับเรียกว่า เมื่อหนทางมันอีกยาวไกลครับ เมื่อหนทางมันอีกยาวไกล เราก็ต้องเอาใจช่วย นะครับ เหลือทีมเดียวครับคือทีมทนายครับ นะครับ ทุกคนก็มั่นใจนะทุกคนก็มั่นใจในความเก่งครับ ทุกคนก็มั่นใจในความเก่งครับเหลือมุมเดียวครับที่จะพูดคือ ไว้ใจความเก่งของทีมเนี่ยนอกนั้นแหละครับ นะฮะ นะฮะ คนจิตใจแบบไหนครับที่จะ วางแผนที่จะฆ่าเด็ก แล้วก็เล็งเห็นผลเนี่ยมัน เดิมทีจะบอกว่าลุงรักหลานรักหลานเหลือคำเดียวรักหลานเพื่อจะเปลี่ยนใจคนทั้งประเทศว่าคนรักหลานคือคนฆ่า คือคนที่คือคำว่ารักอ่ะ รักก็คือรักมันจะเกลียดได้ไง ไม่มีใครหรอกครับ ฆ่าเพราะรัก มันไม่มีนะครับ นี่ครับคือเหตุผลว่า มันย้อนแย้ง หมดเลย แต่ในที่สุดคนที่เรา เอาใจช่วยกลับไปถึงจุดนั้นจนได้ เราก็พยายามกันหมดแล้วครับพยายามพูด ไม่แค่เราครับสามก็พยายามพูดครับ แต่ไม่มีผลครับคุณรู้ยังว่า ไม่มีผลนะ ผมไม่ติดใจอะไรมากเท่ากับสามบ้านครับสามบ้านจนถอดใจครับพูดอะไรก็ไม่มีใครเชื่อครับ พูดอะไรก็ไม่มีใครเชื่อครับ เพราะว่าอำนาจนี้อยู่กับพนักงาน เขาฮะ อำนาจนี้อยู่กับพนักงานเขาว่า จะเชื่อสิ่งใดครับนะครับ เขาก็จะหาหลักฐานอะไรจนได้นะครับจนได้ เขาต้องมีจนได้ครับใช้เวลาเกือบ400วันนะ ดังนั้นเมื่อถึงที่สุดแล้วก็ต้อง ย้ำอีกทีว่า ก็ต้องไว้ใจทนาย ไม่มีทางเลือกครับ ไม่มีทางเลือกครับ เพราะทางเลือกเดียวนั่นน่ะจะต้องทำให้ลุงพล บริสุทธิ์นะ อย่าลืมนะครับว่าเงินลุงพลหายากครับ ลุงพลไม่ใช่คนรวยครับ ลุงพลคือชาวบ้านครับ เงินทองหายากครับไม่ใช่คนรวยย้ำอีกนะครับว่าลุงพลคือชาวบ้าน เงินแต่ละแสนสองแสนเนี่ยหายากครับ ถ้าคุณไม่มีเหตุ ไม่มี สิ่งใดๆที่คุณจะต้องเดินหน้า จะต้องร่วมทุกอย่างลุงพลต้องทำทุกอย่างแล้วครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ลุงพลไม่ใช่เจ้าสัวนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ลุงพลต้องเสียไปกับให้ทนายน่ะ มันคือ สุดๆแล้วครับ นะครับ เอาเป็นว่า จะต้องไม่มีคำว่าพลาดครับ FC ลุงพลจะต้องพูดคำเดียวว่าทีมทนายครับ ห้ามพลาด ห้ามพลาดโดยประการทั้งปวงนี่แหละครับ มีมุมเดียวครับห้ามพลาดโดยประการทั้งปวง เพราะคุณกำลังสู้อยู่กับใครก็รู้แล้วนะฮะ ลุงพลไม่ได้มีความ เกลียดชังกับใครในโลกนี้แหละครับ ลุงพลไม่มีความเกลียดชังกับใครในโลกนี้แหละครับ คุณรู้ยังว่าลุงพลไม่มีความเกลียดชังกับคนที่ด่าลุงพลนะ คนที่ด่าลุงพลก็ไม่เคยมีปัญหากับลุงพลนะ ลุงพลก็ไม่เคยมีปัญหากับคนเกลียดชังลุงพลนะ แล้วมันเกิดจากอะไร นะครับเข้าใจนะฮะ ดังนั้นก็ต้องไว้ใจทีมงานครับเพราะว่าเราไม่มีทีมไว้ใจมากกว่านี้แล้วคือไว้ใจทีมงานเพราะมันอยู่ในจุดต้องต่อสู้ในชั้นศาลไงฮะ นะครับ และทีมงานทนายคุณไม่ คือทางเดียวครับคำเดียวเท่านั้นครับทีมทนายคือห้ามพลาดครับ แค่นั้นครับ สั้นๆครับทีมทนายห้ามพลาด ห้ามพลาดนะครับ นะครับดังนั้นต้องสู้ๆ ไม่มีอะไรครับ เมื่อลุงพลมั่นใจเมื่อลุงพลไว้ใจ เมื่อลุงพลเลือกแล้วอ่ะ คือ ห้ามพลาด ไม่รู้จะพูดยังไงห้ามพลาดและต้องรู้ด้วยว่า พวกท่านกำลังต่อสู้กับใคร มันไม่ใช่แค่เรื่องคดีครับ มันเป็นกับความเหมือนอริครับคุณเข้าใจอริไหมครับ อริคำว่าอริเราจะพูดเห็นภาพคือ เหมือน คนยกพวกตีกันน่ะ อาจารย์เตรียมแล้วเสื้อกล้าม เหมือนคนยกพวกตีกันน่ะอริเนี่ยคนยกพวกตีกันน่ะ เขาตีฝากได้ครับตีฝากได้โดยไม่ต้องเกลียดคนนี้ครับตีฝากได้ครับ นะฮะ อากาศร้อนหน่อยนะอากาศร้อนหน่อยวันนี้ฝนไม่ตก อากาศร้อนร้อนนะฮะ